โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า บริหารงานโดยนายณัฐ เลื่อนยศ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2563 ข้อมูลณวันที่ 9 ธันวาคม 2563 มีนักเรียนชายจำนวน 536 คน นักเรียนหญิงจำนวน 532 คน รวมทั้งสิ้น 1,068 คน มีบุคลากรทั้งสิ้น 46 คน ประกอบด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 2 คน ครูสายงานการสอนจำนวน 43 คน ปัญหาขยะที่เกิดขึ้นในโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า เกิดจากสาเหตุหลายประการด้วยกัน เช่น ผู้เรียนและบุคลากรยังไม่เห็นความสำคัญของการคัดแยกขยะ ทำให้โรงเรียนมีขยะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตชุมชน โดยทำให้การบริหารจัดการขยะเป็นเรื่องที่ยาก เนื่องจากขยะจะมาจากผู้ที่มาออกกำลังกายในตอนเย็น จากหน่วยงานราชการต่างๆ ที่มาขอใช้สถานที่บริเวณโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า ด้วยรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญในการรักษาสิ่งแวดล้อม และตั้งเป้าหมายในการลด ละ เลิก ใช้พลาสติก ภายในปีพุทธศักราช 2565 โดยให้แต่ละจังหวัดจัดการขยะมูลฝอยชุมชน ภายใต้สโลแกน จังหวัดสะอาด ซึ่งเน้นการรณรงค์ ประชาสัมพันธ์ สร้างจิตสำนึกให้กับประชาชน มีส่วนร่วมในการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยตั้งแต่ต้นทาง ตามหลัก 3R คือ Reduce ใช้ให้น้อยลง Reuse ใช้ซ้ำ และ Recycle นำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับนักเรียน ตลอดจนบุคลากรทุกคนของโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า ท่านผู้อำนวยการณัฐ เลื่อนยศ จึงมีนโยบายว่าภายในปีพุทธศักราช 2565 โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่าต้องปลอดขยะ สิ่งแวดล้อมร่มรื่น สวยงาม จึงได้มีการขับเคลื่อนประชุมครู เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาการบริหารจัดการขยะในโรงเรียน และหาแนวทางแก้ไขขยะในโรงเรียน และทั้งขอข้อเสนอแนะในการดำเนินงานกับทางคณะกรรมการสถานศึกษา จึงได้เกิดแนวทางการดำเนินงาน โดยใช้หลักการ PDCA ซึ่งปรากฏผลดังนี้ 1. ตั้งเป้าหมายว่า โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า ต้องปลอดขยะ สิ่งแวดล้อมร่มรื่น สวยงาม ภายในปีพุทธศักราช 2565 ผ่านโครงการไร้ถัง 2. แผนการจัดการเรียนรู้ต้องสอดแทรกการบริหารจัดการขยะ หรือให้ความสำคัญกับการจัดการขยะ เช่น การจัดกิจกรรมประดิษฐ์สิ่งของวัสดุ การรณรงค์คัดแยกขยะ โดยส่งบุคลากรเข้ารับการอบรมในการดำเนินงานบริหารจัดการขยะที่ทางเทศบาลจัดขึ้นทุกปี 3. สร้างเครือข่ายในการบริหารจัดการขยะ โดยโรงเรียนมีเครือข่ายในการบริหารจัดการขยะ เช่น เทศบาลหล่มเก่า ร้านค้าทั้งภายในและภายนอก ร้านค้า0 บาท มีการมอบไอศกรีมให้กับนักเรียนในโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า ที่เข้าร่วมกิจกรรมของทางร้านค้า โดยมีการนำถุงนมที่ล้างและคัดแยกขยะแล้ว ส่งร้านค้า0 บาท จากการประเมินผลการดำเนินงาน ทำให้โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า มีขยะลดลงจากวันละ 60 กิโลกรัม เหลือวันละ 12 กิโลกรัม โดยผ่านโครงการไร้ถังของสถานศึกษา และกิจกรรมอื่น ๆ ของสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ เช่น เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ในการเข้าร่วมการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้วัสดุธรรมชาติ ณ จังหวัดสุโขทัย ประจำปีการศึกษา 2562 โรงเรียนได้รับรางวัลสิ่งแวดล้อมดีเด่น ระดับศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563